คู่ support 2ตัวมันดีถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยมีคนถามหากันเยอะนะครับว่าระหว่างเลือกตัวทามายะกับตัวชิโนบุเนี่ย เอาตัวไหนดี ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกว่าไม่ต้องเลือกนะครับ มีแม่งทั้งคู่นั่นแหละ เหตุผลเพราะว่าไอ้ทั้ง3ตัวนี้ผมแย้งก่อนนะ3ตัวคือ1 2 3ไอ้3ตัวนี้มันดีทั้งหมดเลย ยังไงคุณก็ควรที่จะมีติด ID ไว้ ยังไงมันก็ดีที่สุดเหตุผลเพราะว่าด้านของทามายะเนี่ยมันมีในส่วนของ heal ด้วยและมี damage ด้วยถูกป่ะแต่ว่าในส่วนของชิโนบุเนี่ยมันหลักๆก็คือเน้นที่ในส่วนของการ heal รัวๆเยอะๆนั่นเองนะครับหมายความว่าไอ้ทั้ง2ตัวเนี้ยมันสำคัญทั้งคู่และถ้ามีจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองลงด่านให้ดูนะครับเพื่อที่ว่าเอาให้เห็นไปเลยว่าเลือดมันไม่ลดอ่ะเอาง่ายๆคือเล่นแบบจนจบเลือดไม่ลดสักนิดนึงเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าอัตราในการฮิวมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับจะได้เห็นภาพกันชัดเจนนะแต่ว่าในส่วนของป้าธรรมโยเนี่ยจะต้องมี อะไรนะต้องมีขั้นต่ำ9 4ดาวแดงก่อนนะครับหรือขั้นต่ำก็คือต้องมีเปิดได้ตัวป้าธรรมโยมา3ตัว สรุปง่ายๆนะครับเปิดได้อันนี้3ตัวถึงจะทำได้ตัวชิโนบุ ได้ตั้งแต่แรกเลย ปุ๊บเนี่ยได้ฮิวละแต่มันจะฮิวตัวที่เลือดต่ำสุด2ตัวแล้วดูเลือดเมื่อกี้เห็นชัดเจนป่ะฮิวทีคือ 12,000 อีกที 14,000 ช่วยกัน2ตัวเนี่ย 20,000 กว่าแล้วอะ และไอตัวข้างหน้าก็คือเคียวจูโร่เนี่ยยังมีโล่อีกหมายความว่าเลือดแม่งแทบไม่ลดเลยครับอันนี้ผ่านแล้ว1เกมเดี๋ยวรอบนี้ดู damage ของชิโนบุใหม่อีกทีนะไอชิโนบุของผมเนี่ยเวลแค่130นะครับ ปุ๊บอ่ะฮิวแล้วเห็นป่ะ 23,000 ดูดิฮิว 23,000 แล้วก็มีเท่าไหร่นะ 14,000 กับ 12,000 หมายความว่าไอ้2 turn เนี่ย damage ในการ heal นะครับก็ตกประมาณเท่าไหร่ 40,000 ได้อะโดยคร่าวๆเฉลี่ยนะแต่ผมวงเล็บอีกทีว่าชิโนบุผมแค่เปิดได้ตัวเดียวและอยู่ใน train ไว้อะอยู่ในระบบลูกศิษย์อะเวลแค่130เท่านั้นเองเปิดได้ยังไม่เพิ่มอย่าเรียกเปิดเลยเรียกว่าตอนแรกไปแลกมาดีกว่า อันนี้แลกมาครับเพราะว่าแม่งเปิดไม่ได้สักตัวเลยคือแบบแม่งกุดชิบหาย อ่ะเนี่ยเอาให้ดูนะครับว่าเวลาเล่นเนี่ยควรมีทั้งสองตัวนี้และจุดที่ต่างนอกจากนั้นก็คือว่า ไอ้ทั้ง3ตัวเนี่ยไอ้เคียวจูโร่แล้วก็ป้าธรรมโยะกับชิโนบุเนี่ย ยังมีในส่วนของไปลงบ้านอสูรอีกก็ได้นะครับเอาโดยเบื้องต้นเนี่ยแค่มีเคียวจูโร่ตัวเดียวนะ ที่สามารถเป็น1ดาวฟ้าแล้วเนี่ยสามารถถึงบ้าน100ชั้นได้เลยนะแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองอะแต่ว่าถ้าเรามีป้าธรรมโยะกับชิโนบุบวกเพิ่มไปด้วยอะมันจะเกินมากกว่านั้นครับเพราะว่าอย่างบางด่านเนี่ยเรา ผมยกตัวอย่างเป็นเช่นตัวหมูป่าก็ได้ ไอหัวอะไรนะอิโนสุเกะ SR ตัวเคียวจูโร่ ฆ่าไม่ได้นะครับคือมันฆ่าได้แหละแต่ว่าเลือดลดเยอะถ้าอย่างตัวนั้นน่ะก็เอาเป็นชิโนบุหรือว่าป้าธรรมโยะเล่นแทนอะไรแบบนี้งงว่าอย่างบางตัวที่มันเล่นไม่ได้ก็เอาตัวพวกนี้แทนแต่อย่างบางตัวที่แบบฮิวหนาจัดๆเลยอ่ะ อย่างอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ไอหัวเขียวๆอ่ะที่อยู่ธาตุลมอ่ะเป็น SR ที่เป็นลูกศิษย์ของป้าธรรมโยะอ่ะมันฮิวแบบหนาจัดๆใช่ป่ะก็เอากิยูลงเห็นป่ะหมายความว่าไอ้4ตัวเนี้ยสำคัญมากส่วนตัวที่5เนี่ยยังตอบไม่ได้ว่าเป็นตัวไหนนะครับเพราะจากที่เล่นมาเห็นแค่4ตัวนะเล่นบ้านอสูรเกิน100ชั้นแล้วได้เงินเยอะอะไรเงี้ยคุ้มอะไรเงี้ย อ่ะก็น่าจะเห็นนะครับอันนี้กี่ด่านแล้ววะ เวฟที่4เห็นไหมดูเลือด ก็ยังลดนะแต่ว่าอันนี้ผมบอกแล้วมันติดที่ชิโนบุคิวยังไม่แรง ครับไม่มีอาวุธใส่ไม่มีอะไรด้วย ปุ๊บแล้วเดี๋ยวฮิวต่อ ปึ้ง จบไป เดี๋ยวเตรียมฮิวนะครับไอ้ทันจิโร่กับกิยูผมเวล190ทั้งคู่แล้วนะตอนนี้ปั่นเคียวจูโร่ไฟอยู่ มาฮิวแล้วครับดูนะ วึบ 14,000 ครับอีกทีนึงวึบรอบอีก 12,000 <laughs> มันเลยอยู่ยาวและไอพอไอ้นี่ตีก็จะตีอ้าวอันนี้ท่านตีเนาะโดน3ตัวหน้า น่าจะทันจิโร่ตายก่อนเพื่อนอ่ะ น่าจะนะ อ่ะจบไปอีกด่านโอ้ยผ่านด่านถึงด่าน10อะสบายๆจากที่ดูนั่นเองนะก็คลิปนี้น่าจะเห็นกันแบบชัดเจนนะครับว่าเวลาจัดปาร์ตี้อ่ะจัดประมาณนี้ ก็ได้นะครับคือคุณไม่ต้องไปเลือกแบบเอาป้าทามาโยะดีไหมหรือชิโนบุดีไหมประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่เลือกประเด็นคือเปิดได้หรือเปล่าถ้าเปิดได้ก็จัดไปเลยครับอย่างไอ้ป้าทามาโยะเนี่ยผมเปิดสุ่มได้2ตัวใช่ป่ะแต่ว่าไอ้ส่วนชิโนบุเนี่ยผมไปแลกมาตัวหนึ่ง ยังไงก็ขาดอยู่ดีเนี่ยไอ้ป้าทามาโยะของผมเองนะก็ยังขาดอีกอยู่ดีนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวยืมของมานะที่เป็น1ดาวฟ้าเนี่ยตัวยืมเพื่อนมานะครับ ก็เอาให้ดูอะถึง damage ว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะส่วนการไต่หอคอยหรือ หลักๆอะหลักๆอะไรด่านที่ผ่านแบบยาวๆนานๆอะคำแนะนำคือตี้แบบนี้แหละตัว damage คือกิยู1ตัวนะครับไอ้ส่วนของทันจิโร่ไฟเนี่ยตัวไหนก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสนะตัวไหนก็ได้นะย้ำนะครับจะเป็นกิวทาโร่ก็ได้เป็นทันจิโร่น้ำจะเป็นซาคอนจิเอามายืนแท้งข้างหน้า2ตัวกับเคียวจูโร่แล้วก็ให้ข้างหลัง ฮิวแบบเรื่อยๆเอาก็ได้นะได้เหมือนกันนะครับไม่ผิดเลยนะยังไงก็ได้แต่ขอให้หลักๆคือมีป้านธรรมโยกับ ชิโนบุติดมาเพราะ2ตัวนี้แม่งดีจัดนั่นเองนะครับคนมีติด ID